แบบฝึกอ่านคำ สระอะเปลี่ยนรูป วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูนะก็มีความรู้เรื่องคำที่ผสมด้วยสระอะ มาสอนให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ พร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สระอะ อ่านว่าอะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น กอะกะ จอะจะ มอะมะ รอะระ ชอะชะ นอะนะ เมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปสระอะ เป็นไม้หันอากาศ เช่น กอะงอกัง จอะบอจับ มอะกอมัก รอะกอรัก ชอะดอชัด นอะกอนัก เป็นต้น การเปลี่ยนรูปของคำที่ผสมด้วยสระอะมีตัวสะกด ตัวอย่างนะคะเด็กๆ กอะกะ เมื่อมีงองูมาเป็นตัวสะกด สระอะก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศ ขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะตัวต้นก็คือกอไก่ เวลาเขียนก็จะเขียนว่ากอไม้หันอากาศงอกัง แต่เวลาอ่านเราจะอ่านว่ากออะงอกังนะคะเด็กๆ หออะหะ เมื่อมีนอหนูมาเป็นตัวสะกด สระอะก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศ ขึ้นไปอยู่บนพยัญชนะต้นก็คือหอหีบนั่นเอง ก็จะเขียนได้ว่า หอไม้หันอากาศนอหัน แต่เวลาอ่าน เราจะอ่านว่า หออะนอหันนะคะเด็กๆ พออะพะ เมื่อมีกอไก่มาเป็นตัวสะกด สระอะเขาก็จะเปลี่ยนรูป กลายเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นไม้หันอากาศนั่นเอง แล้วเขาก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะตัวต้น ก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ พอพานนั่นเอง เวลาเขียนก็จะเขียนเป็นพอพาน พอ ไม้หันอากาศ กอไก่ แต่เวลาเราอ่านนะคะ เราก็จะอ่านว่า พอ อะ กอ พัก ค่ะเด็ก คำต่อไปนะคะเด็กๆ ฟออะฟะ เมื่อมีงองูมาเป็นตัวสะกด สระอะ ก็จะเปลี่ยนรูป กลายเป็นไม้หันอากาศ ขึ้นไปอยู่บนฟอฟัน ก็จะเป็นฟอฟันไม้หันอากาศ งองู เวลาเราอ่านสะกดคำก็จะเป็น ฟออะงอ ฟัง จอจานสระอะ จออะจะ เมื่อมีบอใบไม้มาเป็นตัวสะกด สระอะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเอง ขึ้นไปอยู่บนหัวจอจานนะคะ จำง่ายๆ ก็เป็นจอไม้หันอากาศ บอ แต่เวลาเราอ่านสะกดคำนะคะ เราก็จะอ่านเป็น จออะบอ จับค่ะ สออะสะ เมื่อมีกอไก่มาเป็นตัวสะกด สระอะ เขาก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ไม้หันอากาศนั่นเอง ก็จะขึ้นไปอยู่บนพยัญชนะตัวต้น ก็คือตัวสอเสือ เวลาเขียนก็จะเขียนเป็นสอเสือไม้หันอากาศ กอไก่ เวลาอ่านสะกดคำก็จะอ่านได้ว่า สออะกอสัก นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ นักเรียนลองสะกดตามคุณครูไปก็ได้นะคะ รัก สะกดว่า รออะกอรัก ผัด สะกดว่า ผออะดอผัด ถัง สะกดว่า ถออะงอ ถัง ทับ สะกดว่า ทออะบอ ทับ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ ฝัก สะกดว่า ฝออะกอ ฝัก คัด สะกดว่า คออะดอคัด ฉัน สะกดว่า ฉออะนอฉัน จับ สะกดว่า จออะบอจับ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ นั่ง สะกดว่า นออะงอนางไม้เอกนั่ง ทั้ง สะกดว่า ทออะงอทัง ไม้โททั้ง ช่าง สะกดว่า ชออะงอชัง ไม้เอกช่าง ขัน สะกดว่า คออะนอคัน ไม้โทขัน เก่งมากค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนะคะ สัน สะกดว่า สออะนอสัน ไม้เอกสั่น ตั้ง สะกดว่า ตออะงอตัง ไม้โทตั้ง นั้น สะกดว่า นออะนอนัน ไม้โทนั้น ชั้น สะกดว่า ชออะนอชัน ไม้โทชั้น อ่านได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระอะมีตัวสะกดกันนะคะ มาดูที่หัวใจดวงแรกเลยนะคะ คำสีชมพู นักเรียนสังเกต คำที่ขีดเส้นใต้นะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะมีตัวสะกด หรือว่าสระอะเปลี่ยนรูปนั่นเองนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ จออะดอจัด ฟออะนอฟัน จัดฟัน นออานาไม่เอกหน้า รออะกอรัก น่ารัก ขออะบอขับ รอโอถอรถ ขับรถ ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก ซออะกอซัก ผออาผาไม่โทผ้า ซักผ้า รออะระ วออะงอวัง ระวัง ชออะงอชังไม่เอกช่าง ขอองอของ ช่างของ บอแองอแบงไม่เอกแบ่ง ปออะนอปัน แบ่งปัน ฉออะนอฉัน ทอเออเธอ ฉันเธอ ต่อไปมาดูคำในหัวใจดวงที่สองกันนะคะ ฟออะกอฟัก ทอองอทอง ฟักทอง รออะงอรัง นออกกอนก รังนก นออนอนอน ฝออะนอฝัน นอนฝัน พออะกอพัก ผออนอผ่อนไม่เอกผ่อน พักผ่อน กอนอกรไม่เอกก่อน นออะนอนันไม่โทนั้น ก่อนนั้น ฟออะงอฟัง ดออูดู ฟังดู ยออือนอยืน ยออะนอยัน ยืนยัน นออะดอนัด หอมออายอหมาย นัดหมาย งออานองาน วออะดอวัด งานวัด ตออะตะ วออะนอวัน ตะวัน จออะงอจัง หอวออะดอวัด จังหวัด บออะนอบัน ทออึกอทึก บันทึก ผออะกอผัก บออุงอบุงไม้โทบุ้ง ผักบุ้ง ทออะพอทับ พออีพี ทับพี มออะดอมัด จออำจำ มัดจำ พออะบอพับ ผออาผาไม่โทผ้า พับผ้า ชออวยอช่วยไม่เอกช่วย กออะนอกัน ช่วยกัน ทออะนอทัน ทออีที ทันที มาอ่านหัวใจดวงที่สองกันนะคะ กออะงอกัง หออะนอหัน กังหัน สออะยอสัน ยออายา สัญญา สออะมอสัม ผออะสอผัด สัมผัส กอองอกอง ทออะพอทับ กองทัพ สออำสำ คออะยอคัน สำคัญ ปออะยอปัน ยออายา ปัญญา กออำกำ นออะนอนัน กำนัน นออินิ สออะยอไส นิสัย สออาสา มออะคอมัก คออีคี สามัคคี เป็นไงคะเด็กๆ อ่านกันได้ทุกคนนะคะ เก่งมากค่ะ จบแล้วนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ